สวัสดีครับผมซิปป้าจาก Ultimate Python ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นหุ้นด้วย Python กันครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Ultimate Python นะครับ กับคลิปอัพทักษะดีๆนะครับ ทั้ง Python และ No Code เพื่อสร้างเครื่องมือใช้เองโดยที่ไม่ต้องงอ Developer ครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาใช้ Python เพื่อใช้ในการเลือกซื้อหุ้นครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า yfinance ครับ ซึ่งก็จะเป็น library นะครับ เป็นชุดคำสั่งสำเร็จรูปที่เราสามารถเรียกใช้คำสั่งนะครับ พิมพ์คำสั่งเดียวปุ๊บดึงราคามาได้ พิมพ์คำสั่งหนึ่งปุ๊บดึงงบมาได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการใช้เนี่ยมันจะง่ายแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราจะปรับใช้อะไรได้ประมาณไหนบ้าง ไปดูกัน บทเรียนวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆนะครับ ในส่วนแรกคือเรื่องของการติดตั้งคำสั่งต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะครับ ในส่วนที่2นะครับคือส่วนของการดึงข้อมูลจากหุ้นที่เราต้องการครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเลือกหุ้นนั่นเองนะครับ ว่าเรากำลังจะสนใจหรือว่ากำลังจะดึงข้อมูลของหุ้นตัวไหนออกมาครับ ส่วนที่3นะครับคือเมื่อเราได้ข้อมูลหุ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะดึงเรื่องของราคาออกมาอย่างไง เราจะกำหนดความถี่การดึงยังไงนะครับ หรือว่าดึงตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือส่วนของการดึงงบการเงินต่างๆ ของบริษัทออกมา เพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัทมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ถ้าใครที่พร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจเอาไว้นะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนมาเรียนกันเยอะๆนะครับ แล้วเรามาเรียนกันในบทเรียนนี้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Google Colab ครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็สามารถเข้ามาหาที่ Google ได้เลยครับว่า Colab เนาะก็จะขึ้นอันแรกเนี่ยเลยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว IDE ออนไลน์นะครับ ที่เราสามารถเข้ามาใช้เพื่อเขียนโค้ด Python แบบออนไลน์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมครับ ซึ่งในหลาย use case นะครับ ในหลายการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะซึ่งพอเข้ามาเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาสร้างเป็น new notebook ได้เลยครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า notebook ครับ notebook ก็คือที่ที่เราใช้เขียนโค้ดเรื่องของ Python นั่นเองนะครับ หน้าตาของ notebook จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะแบ่งออกมาเป็นช่องๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือ 1 ช่องใช่ไหมอันนี้เอาไว้เขียนโค้ดครับผมนะครับ เราก็จะเขียนโค้ดเข้าไปครับ คือเขียนคำสั่งภาษา Python นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการติดตั้งเรื่องของคำสั่งลงไปที่ตัว Colab สักนิดนึงครับ โดยการใช้คำสั่งนี้ครับ pip นะครับเครื่องหมายตกใจนะ pip install นะครับ pandas ตัวแรกครับ ตัวที่ 2 ก็เหมือนเดิมเลยครับ pip install นะครับ numpy pip install request นะครับ มี s ด้วยนะ pip install lxml นะครับ แล้วก็ pip install yfinance นะครับ ตัวจริงๆ ที่เราจะใช้เนี่ยคือ yfinance ตัวสุดท้ายนั่นแหละ แต่ว่าตัวที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เรื่องของคำสั่งที่ yfinance จะต้องเรียกใช้ครับ ก็อาจจะต้องมีการดาวน์โหลดมาบ้างไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันการเกิด error นะครับ หรือว่าการหาคำสั่งไม่เจอนั่นเอง เราก็จะกด run ตัวนี้ครับ แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้ก็ใครที่ยังทำอยู่ก็สามารถกด pause รอก่อนได้เนาะ แล้วก็กลับมาเรียนต่อตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถทำได้ครับผม ตอนที่มันรันอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเรื่องของเนี่ยฮะ เห็นไหมวงโหลดตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีบอกว่า เอ้ย อะไรที่โหลดแล้ว อะไรที่ยังไม่โหลดนะครับ ถ้าอะไรที่มันยังไม่เคยโหลดเลยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแถบดาวน์โหลดให้เรานะครับ ก็รอมันจนสิ้นสุดนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้คือดาวน์โหลดอยู่เนาะ แล้วก็พอโหลดเสร็จก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวงกลมเนี่ยก็จะหายไปครับ อันนี้คือการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาคำสั่งตัว yfinance มาใช้งานครับ วิธีการก็คือผมจะมาเพิ่มตัวช่องใหม่นะครับ เพื่อที่จะเขียนโค้ดเพิ่มเนาะ ก็เราใช้การ import นะครับ yfinance นะครับ แล้วก็เราจะตั้งชื่อให้มันสักนิดนึงครับ เป็น yf นะครับ แล้วก็กด run ตัวนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่มันเกิดการโหลดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย เวลาที่ผมเขียนคำสั่งเสร็จแล้วก็เพราะว่าผมกดตรงนี้นั่นเอง กด play ตรงนี้ หรือว่าถ้าเป็นชื่อของมันก็คือการ run นะครับ พอกด run ปุ๊บเนี่ยนะครับ Python ก็จะเอาคำสั่งตรงนี้นะครับ ไปประมวลผลเนาะ แล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาเขียนนั่นเอง เรื่องของการ pip install นี่คือการติดตั้งนั่นเองครับ ชุดคำสั่งต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการ import ตรงนี้คือการเอามาใช้นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเขียนตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็กด run ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถึงจะทำต่อได้เนาะ ซึ่งเมื่อเราได้ตัวคำสั่ง Yahoo Finance หรือว่า yfinance มาเรียบร้อยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือเราจะเลือก ดึงหุ้นที่เราต้องการออกมาครับ โดยวิธีการที่เราจะดึงหุ้นที่เราต้องการออกมาเนี่ย เราจะต้องไปรู้สิ่งที่ว่า ticker ก่อน ticker ก็คือชื่อบนกระดานเทรดนั่นเองครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมต้องการหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็จะเขียนชื่อลงไปถูกปะในคำสั่งนี้ครับ ในคำสั่งที่ชื่อว่านะครับ yf นะครับ dot ticker เนาะ yf เนี่ยก็คือการเรียกถึงคำสั่ง Yahoo Finance ที่เราตั้งชื่อว่า yf นั่นเองนะครับ แล้วก็เราใช้คำสั่ง ticker ตัวนี้ครับ t ตัวใหญ่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บครับ แล้วข้างในเนี้ยเราจะต้องใส่ข้อมูลลงไปเป็น string ครับ หรือว่าเป็นข้อความนะ วิธีการคืองี้ คือถ้าเกิดเราใส่ชื่อลงไปเลยเนี่ย มันจะไม่สามารถอ่านได้ครับ เราต้องใส่เป็น single quotation อย่างนี้ก่อนครับ แล้วก็ใส่ ticker ลงไปครับ อย่างเช่น ผมต้องการ สมมุติว่าผมต้องการดึงข้อมูลจาก หุ้น Tesla นะครับ ผมก็จะดึง นะครับ ตาม ticker ของมันเนาะ TSLA ตรงนี้ครับ นะครับ ถ้าผมกด run ตรงนี้นะปุ๊บ ตัว Yahoo Finance เนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหุ้น Tesla มาให้ผมครับ แต่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาไปใช้ต่อนะครับ เราต้องมีการตั้งตัวแปรไว้ด้วย อย่างเช่น ผมอาจจะตั้งชื่อไว้ว่าตรงนี้คือ ชื่อ Tesla ครับ ตรงนี้คือลักษณะของการเขียน การประกาศตัวแปรหรือว่าการสร้างตัวแปรนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือผมได้ข้อมูลนี้มาใช่ปะด้วยคำสั่งนี้ ผมตั้งชื่อให้ข้อมูลนี้เนี่ยชื่อว่า Tesla นั่นเอง เวลาที่ผมจะเรียกใช้เนี่ยผมก็จะเรียกใช้ชื่อ Tesla แทนที่ผมจะต้องมาเขียนโค้ดทุกรอบนะครับ ผมกด run ตัวนี้ปุ๊บ ข้อมูลของผมเนี่ยก็จะถูกบันทึกเอาไว้ใน Tesla เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะ เวลาที่เราเขียนเสร็จปุ๊บกด run ก่อนที่จะไปใช้ต่อทุกครั้งนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมจะขอเพิ่มตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งแล้วกัน ผมจะมากดบวกโค้ดตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มช่องใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดึงหุ้นในตลาดที่เป็นของเซ็ตนะครับของประเทศไทยกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะดึงข้อมูลในตลาดหุ้นของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราจะห้อยชื่อ ticker ด้วยสัญลักษณ์ .bk ครับ อย่างเช่นถ้าผมต้องการดึงราคาหุ้นของ MBK นะ หรือว่าดึงข้อมูลของหุ้น MBK เนี่ย เราจะใช้ชื่อนี้ครับนะครับ string เนาะ mbk.bk นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงหุ้นที่อยู่ในตลาดของประเทศไทย หรือว่าตลาดของเซ็ตนั่นเอง ถ้าสมมติว่าผมต้องการดึงข้อมูลใช่ไหม ผมก็จะเอาคำสั่งนี้ครับ yf.ticker นะครับ เข้ามาครอบ แล้วก็ข้อมูลที่จะได้ก็จะเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า mbk นะครับ แล้วก็กด run ตัวนี้ครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะได้ข้อมูลของหุ้น MBK เนี่ยนะครับ เก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า MBK เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราได้ข้อมูลของหุ้นมาเรียบร้อยนี่นะครับ สิ่งที่เราทำถัดไปในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการดึงราคามาใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งในการดึงราคานะครับ เราจะต้องมีการกำหนดอยู่ 3 อย่างหลักๆครับ อย่างแรกคือเรื่องของสิ่งที่ว่า interval ครับ interval คือเรื่องของความถี่ในการดึงครับ อย่างเช่น ผมอาจจะอยากดูราคาที่เป็นรายวัน รายเดือน รายปีใช่ไหมรายนาที รายชั่วโมงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ก็คือเวลาที่เราใช้เนี่ย คือเราจะใช้การตั้งค่าครับนะ เราจะเขียนบอกว่า เอ้ย เนี่ยเราอยากได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกำหนดค่าไอ้พวกนี้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ interval ใช่ปะอันที่ 2 คือสิ่งที่เราจะกำหนดเนี่ยคือเรื่องของจุดเริ่มต้นครับ ก็คือ start date เนี่ยก็คือ start date นั่นเองว่าแบบ เฮ้ย มันเริ่มดึงตั้งแต่เมื่อไหร่ จนถึงอันที่ 3 ครับ คือ end นั่นเองนะครับ end date นะครับ ก็คือดึงจนถึงเมื่อไหร่นะครับ ในช่วงเวลาที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยที่เราจะกำหนดคือเรื่องของ interval ครับ เราจะมาสร้างเป็นข้อมูลที่ชื่อว่า interval ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องการที่จะตั้งค่านะครับ ให้การดึงเนี่ยมันดึงแบบราคารายวันเนี่ย เราจะใส่ 1 d dog เข้าไปครับนะซึ่งอันนี้จะใส่เป็นเรื่องของ string นะครับ ก็ต้องมี single quotation ครอบเอาไว้นะครับนะถ้าสมมติว่าผมต้องการนะเป็น 1 เดือนใช่ป่ะ ต้องเป็น 1 mo ครับ ถ้าเป็น 1 นาทีคือ 1 m 1 ชั่วโมงคือ 1 h นะครับ สามารถตั้งได้เลยนะครับ ผมเอา 1 วันแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกำหนดตัวที่ 2 ครับนะครับ เป็นข้อมูลส่วนที่เราใช้เพื่อกำหนดว่าเราจะเริ่มการดึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนะเราก็จะกำหนดไว้ว่าเป็นตัวแปร start นะครับ หรือว่าเก็บข้อมูลไว้ในชื่อ start นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการกำหนดนะครับ เราจะใส่เป็น string เหมือนกันครับ แล้วก็กำหนดไปเลยครับว่าปีที่เราต้องการนะครับ เริ่มต้นปีอะไร 2022 ขีดครับ และกำหนดครับ อย่างเช่นผมอยากได้ตั้งแต่ต้นเดือนใช่ป่ะ เอาเป็นต้นปีเลยดีกว่า ต้นปีของ 2022 เนี่ย จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ผมก็จะกำหนดไปครับว่าเป็นปี 2022 ใช่ปะต้นปีก็คือเดือนที่ 1 ใช่ป่ะครับ แล้วก็วันที่ 1 นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือดึงถึงเมื่อไหร่ใช่ป่ะ วันสุดท้าย ก็จะใส่ปีเหมือนกันครับ ใส่ขีดนะครับ แล้วใส่เดือน แล้วใส่วันนะครับ อันนี้คือการกำหนด 3 ค่าที่เราต้องใช้ครับ เพื่อดึงข้อมูลให้ได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งเมื่อผมกำหนดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคำสั่งนะ เวลาที่เราเขียนเสร็จปุ๊บกด run นิดนึงครับ เพื่อให้มันประมวลผลนะครับ แล้วก็ทำตามสิ่งที่เราเขียนไปนั่นเอง เมื่อผมกำหนดค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะกดบวกโค้ดตัวนี้ขึ้นมาครับ เพื่อเรียกใช้คำสั่ง ที่จะเอาพวกนี้ไปตั้งค่าครับ นั่นคือคำสั่งที่เป็นการดึงเรื่องของราคาออกมานั่นเองครับ ซึ่งวิธีการดึงราคานะครับ เราก็จะเริ่มต้นที่ข้อมูลหุ้นครับ อย่างเช่น Tesla นะครับ dot นะครับ แล้วใช้คำสั่งนี้ครับ history นะครับ แล้วใส่วงเล็บครับ history เนี่ยก็จะมีการรับค่าหลายอย่างเลยครับนะ ซึ่งสิ่งที่จะกำหนดก็คือจะมี 3 อย่างที่เรากำหนดไว้นั่นเอง อย่างเช่น interval start แล้วก็ end นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถมาดูได้ครับว่ามันจะมีข้อมูลอะไรที่ให้เราตั้งค่าอะไรได้ยังไงบ้างนะครับ สามารถเรามาอ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้ตัวแรกครับคือ interval เท่ากับไอตัว interval เท่ากับเนี่ยอันจะเรียกว่า parameter ครับ parameter คือช่องที่เราจะใส่ข้อมูลเข้าไปนั่นเอง เพื่อให้มันปรับแต่งการทำงานเนี่ยให้ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเรามีการกำหนดเรื่องของข้อมูล interval ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือให้มันดึงทุก 1 วันก็คือ 1D ที่เป็น string นะครับ แล้วก็ใส่ start เข้าไปครับ start เท่ากับนะครับ เป็น parameter ตัวที่2เนาะ ใส่ข้อมูล start เข้าไปครับ วันที่เริ่มนะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ครับ end นะครับ เท่ากับ แล้วก็ใส่ end เข้าไปครับ เท่านี้เรากำหนด 3 ค่าเรียบร้อยนะครับ ก็เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราทำตามตรงนี้เนาะ ก็ให้ได้ไปทีละส่วนนะครับ มันจะได้ไม่แบบว่ามาแก้ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันเหนื่อยนะครับ กด run ตัวนี้ครับ เพื่อให้คำสั่งเนี่ยมันประมวลผลแล้วก็ไปดึงข้อมูลจาก Yahoo Finance มาครับ ในเรื่องของราคาที่เป็นรายวันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมอยากเอาข้อมูลตัวนี้ไปทำงานต่อใช่ปะผมก็จะใส่เข้าไปในตัวแปรนะครับ Tesla_price แล้วก็อันนี้ผมสามารถกด run ตรงนี้ใช่ปะกด play ตรงนี้ หรือผมสามารถกดเป็นคีย์ลัดก็ได้กด shift ค้างไว้แล้วกด enter ครับปุ๊บเนี่ยก็ run เหมือนกันนะครับ หรือ control ค้างไว้แล้วกด enter ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองเล่นดูนะครับ คราวนี้ถ้าผมมีตารางเรื่องของราคาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำงานกับมันได้เนี่ยมากมายหลายอย่างเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรได้หมดเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะอยู่ในรูปแบบของตารางที่เรียกว่า Pandas Data Frame นะครับ ซึ่ง Data Frame เนี่ยจะเป็นข้อมูลหลักเลยครับ ประเภทหลักๆ เลยที่เราจะใช้เพื่อจัดการข้อมูลที่เป็นเรื่องของตาราง ที่เปิดมาจาก Excel เปิดมาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ Pandas Data Frame จะเป็นตัวหลักเลยครับ ที่เราจะใช้แบบเยอะมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ กับคลิปของ Ultimate Python ที่เราทำก่อนหน้านี้ก็ได้เรื่องของการจัดการข้อมูลตาราง นะครับ ซึ่งในตารางตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมทำให้ดูไวๆนะ คือผมจะเอาข้อมูลตัวนี้มาพอตกราฟเพื่อให้เห็น Insight มากขึ้น อย่างเช่น ผมอาจจะดึงข้อมูลเฉพาะเรื่องของราคา close แล้วกันเนาะ ราคาปิดนะครับ ถ้าผมต้องการดึงข้อมูลจากคอลัมน์ไหนออกมาเนี่ยนะครับ ผมจะทำการใส่วงเล็บครับ แล้วใส่ string เข้าไปเนาะ แล้วใส่ชื่อคอลัมน์ตรงนี้เข้าไปครับ อันเนี้ยกด run ปุ๊บ จะเป็นการดึงข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์นั้นมาครับ แล้วก็ผมจะเอาข้อมูลนี้มาพอตกราฟใช่ไหม ผมจะใส่ dot plot เข้าไป เพื่อให้เห็นภาพครับว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย สังเกตว่าไม่ใช่ปีที่ดีสำหรับเทสลาเลย นะครับ ก็จะเป็นขาลงมาตลอดเลยเห็นไหมจนถึงแบบตอนนี้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้เราเห็น insight ได้ง่ายขึ้นเนาะ เวลาที่เราสามารถเขียนโค้ดง่ายๆเนี่ย สังเกตว่ามันไม่ได้ใช้คำสั่งอะไรที่มากมายเลยถูกปะในการที่เราจะดึง insight ออกมาตามที่เราต้องการตรงนี้ นะครับ ซึ่งนอกจากที่มันจะเป็น insight ที่สามารถทำได้ง่ายๆแล้วเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือมันสามารถทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลจำนวนมากได้ง่ายขึ้นถูกไหมแทนที่ผมจะต้องแบบ เฮ้ยไปเปิดหน้าเว็บทีละเว็บ แล้วก็ไปก๊อปมาไปดาวน์โหลดมาเป็น Excel แล้วต้องมาเปิดทีละอันต้องมารวมมืออย่างเงี้ยผมสามารถเขียนโค้ดเพื่อทำตรงนั้น ให้มันอัตโนมัติมากขึ้นให้มันรวดเร็วมากขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีแล้วก็จะเป็นโอกาสนะครับสำหรับคนที่นะสนใจเรื่องของการลงทุนเรื่องของหุ้นอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถเขียนโค้ดได้บ้างนะครับ แค่พื้นฐานเองเห็นปะแค่นี้ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้ว คราวนี้เมื่อเราได้เรื่องของราคามาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ส่วนถัดไปของบทเรียนวันนี้ครับ ส่วนถัดไปของบทเรียนวันนี้นั่นก็คือส่วนของการดึง เรื่องของงบที่เกี่ยวข้องกับบริษัท หรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริษัท เพิ่มเติมมากขึ้นจากราคาครับ นะซึ่งตัวงบที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของงบกำไรขาดทุนนะครับ งบดุลนะครับ แล้วก็งบเรื่องของกระแสเงินสดนั่นเอง นะครับ ซึ่งวิธีการดึงเนี่ยง่ายมากครับ เราก็จะมาดึงเรื่องของข้อมูลบริษัทตัวนั้นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ตอนนี้เราเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า Tesla เนาะ นะครับ เป็นข้อมูลลักษณะนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมต้องการดึงอันแรกเลยนะ คืองบกำไรขาดทุน เราใช้คำสั่งนี้ครับ dot financials ใส่ s ด้วยนะครับ แล้วก็กด run ตัวนี้ครับ dot financials ก็จะเป็นงบกำไรขาดทุนครับ ก็คือดู ประสิทธิภาพในการสร้างเงินนั่นเองนะครับ ว่าแบบเฮ้ยrevenue เป็นยังไงนะครับจนไปถึงเรื่องของ net income เป็นยังไงนะครับ ก็อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เรียงจากแบบว่า revenue ลงมาจนถึง net income นะอันนี้ต้องมาซอสอีกทีหนึ่งว่าอะไรต้องขึ้นก่อนหลังนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะเราสามารถดึงข้อมูลเฉพาะตัวที่เราต้องการออกมาได้ นะลักษณะคล้ายๆกับเวลาที่เราดึงเรื่องของคอลัมน์นะครับ แล้วก็มาดึงเอามา plot กราฟเนี่ย ผมสามารถดึงอย่างเช่น เพื่อให้เป็นตัวอย่างนะ ผมสามารถดึง row ตัวนี้นะครับ ออกมาพลอตกราฟเพื่อเห็นภาพมากขึ้นได้ บางทีเวลามองตัวเลขเนี้ยมันไม่สามารถหา insight ได้ทันทีถูกปะพอมันกราฟปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นทันทีเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวิธีการดึงเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมดึงคอลัมน์ใช่ป่ะผมใส่วงเล็บ แล้วก็ใส่ชื่อได้เลยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าผมดึง row เนี่ย ผมจะต้องใช้คำสั่งนี้ครับ .loc นะครับใส่วงเล็บเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถึงจะใส่ชื่อในลักษณะของ string ก็คือ single quotation แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ นะครับ ต้องมีคำสั่งนี้ก่อนนะ ถ้าเป็น row วิธีการดูว่าเป็น row หรือเป็นคอลัมน์ดูยังไงครับ ก็คือดูว่าถ้าเป็น row เนี่ยคืออยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับ เห็นปะอันนี้คือซ้ายสุดแล้ว บางตารางมันจะมี 0 1 2 3 4 6 7 8 9 เป็นตำแหน่งมานะครับ ก็ใช้อันนั้นแทน แต่อันนี้ไม่มีเห็นปะอันนี้คือซ้ายสุด แล้วก็ถ้าเป็นคอลัมน์เนี่ยจะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมดึงเรื่องของ net income มานะครับ ถ้าผมต้องการ plot กราฟก็คือ dot plot ใส่วงเล็บครับ กด play ตรงนี้นะครับ กด run นั่นเองนะครับ เราก็จะได้การ plot มาแล้ว ผมบอกว่าเฮ้ย ไม่ชอบนะ ไม่ชอบในที่มันเป็นแบบว่าเป็นกราฟเส้นนะครับ มันดูแบบว่า ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ ผมอยากได้ กราฟแท่งนะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนประเภทกราฟนะครับ เราจะมาใส่พารามิเตอร์ตัวนี้ครับ ชื่อว่า kind เท่ากับ แล้วก็ตัวกราฟแท่งเนี่ย เราจะใส่ string เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า bar เข้าไปครับ อันนี้คือการตั้งค่านั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าพอเราพอดกราฟเป็น bar chart เนี่ย เราจะเห็นได้ง่ายเลยครับ อย่างเช่น การเติบโตเนาะเรื่องของ net income หรือว่ากำไรสุทธินะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าในปี 2018 เนี่ยนะครับ ก็ขาดทุนเยอะอยู่ใช่ปะอันนี้มันจะเป็นมันไม่ใช่ลบ1บาทนะ มันไม่ใช่ลบ1ดอลลาร์นะ แต่มันเป็นแบบลบ1แล้วก็คูณ 10กำลัง9เห็นไหม นะครับ 2018 2019 2020 21เนี่ย 21เนี่ยคือแบบกำไรเติบโตมหาศาลเลย นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ แล้วก็เรื่องของการดึงข้อมูลที่เป็นเรื่องของงบกำไรขาดทุน คราวนี้เรามาดูอีก 2 งบนะครับ คือผมจะกดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็มาเรียกงบที่ชื่อว่างบดุลครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยคือเราไว้ดูเรื่องของประสิทธิภาพใช่ป่ะว่ามันสร้างเงินได้เท่าไหร่ แต่ว่างบดุลเนี่ยเราเริ่มต้นจากเรื่องของข้อมูลหุ้นก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวแปรเทสลาตัวนี้ แล้วก็เราใช้คำสั่งนี้ครับ balance sheet นะครับ dot balance sheet กด run ครับปุ๊บ dot balance sheet เนี่ยจะไปเรียกงบดุลมาครับ งบดุลเนี่ยคืองบที่ใช้เก็บเรื่องของ สินทรัพย์ต่างๆนะว่าในบริษัทนี้มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ มีหนี้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เห็นครับว่าไอ้บริษัทที่เราบอกว่ามันมีทรัพย์สินเนี่ยมันมีอะไรแตกออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถดูได้ที่ balance sheet เลยนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการดึงอีกงบหนึ่งครับ งบที่ชื่อว่า งบกระแสเงินสดหรือว่า cash flow กด run ตัวนี้ครับ งบกระแสเงินสดนะครับ ก็จะเป็นงบที่เราใช้ดูครับว่ามันมีเงินเข้าเงินออกยังไงบ้าง เราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันมีเงินเข้า มันเข้ามายังไงครับ มันเข้ามาจาก ลูกค้าซื้อของมาแล้วเราได้เงินมาแล้วเราเอาไปหมุน เอาไปซื้อของเอาไปทำธุรกิจต่อหรือมันเป็นเงินมาจาก investment investment ก็หมายความว่าเราต้องมีการเติมเงินลงไปเรื่อยๆใช่ปะเพราะว่าเวลาที่เราใส่เงินลงไปในบริษัทนะครับ มันจะไม่ได้เป็นรายได้นะ แต่มันจะเป็น investment ถูกปะ นะครับ แล้วก็ investment เนี่ยก็จะไปซื้อของครับ ซื้อของก็จะเป็นรายจ่ายไปใช่ปะรายจ่ายก็เงินไหลออกจากบริษัทนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราก็ใช้ดูเรื่องของ เงินเข้าเงินออกนั่นเองว่าแบบบริษัทของเราอ่ะมัน มีต้องเติมเงินเข้าไปไหมนะครับ หรือว่ามันต้องแบบมันผลิตเงินออกมาแล้วเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้เอาไป invest เพิ่มเติมได้นะครับ เราก็จะดูที่ตัว บัญชีตรงนี้นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะงบนะ งบกระแสเงินสดตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของบทเรียนในวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ทุกคนเนาะเห็นโอกาสเนาะอย่างเช่นแบบใครที่ลงทุนหุ้นอยู่แล้วนะก็จะเห็นว่าแบบเวลาที่มันทำ research เรื่องของข้อมูลเนี่ยมันใช้เวลาเยอะนิดนึงนะมันใช้เวลาแล้วก็ใช้เรื่องของจำนวนข้อมูลเนี่ยมันเยอะนิดนึงนะครับเวลาที่เราเขียนโค้ดเข้ามาจัดการข้อมูลตรงนี้ได้ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งนะครับกดทุกอย่างไปเลยนะครับยกเว้นกด report นะ ก็วันนี้นะครับนอกจากที่จะมีบทเรียนตรงนี้แล้วเนี่ยครับผมจะมาขอนำเสนอนะครับเรื่องของ คอร์สเรียนนะครับที่ชื่อว่าแพ็กเกจ Citizen Developer Bootcamp นะครับที่ทาง Ultimate Python เนี่ยจัดทำขึ้นมานะครับ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยก็จะเป็น Bootcamp 6 เดือนครับที่เข้าเรียน 15 คอร์สเรียนวิดีโอ ได้แบบไม่จำกัดเลยทบทวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตให้ด้วยนะครับ ประเด็นหลักของคอร์สนี้เนี่ยคือจะเป็นคอร์สที่รวบรวมมาให้มือใหม่ทุกคนนะครับ สามารถสร้างเครื่องมือใช้เองได้รอบตัวครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Developer ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดอย่างเช่น Python นะครับทำโค้ดดึงข้อมูลนะครับ อย่างเช่นลักษณะของการทำหุ้นเนี่ยหรือว่าการทำบอทต่างๆ จนไปถึงเรื่องของ no code ครับ no code คือไม่ต้องเขียนโค้ดครับ อย่างเช่นเรื่องของการใช้ AppSheet นะครับ อย่างบทเรียนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง 15 คอร์สเข้าเรียนได้ 6 เดือนเนี่ย ราคาแค่ 990 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาทาง inbox ของเพจ Facebook Ultimate Python ได้ด้วยอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณทุกคนครับ